กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับผมมิสเตอร์หนึ่งแดกไปเรื่อยนะครับวันนี้ได้เมนูแซ่บๆมาฝากคุณผู้ชมนะครับนี่ครับ กุ้งแช่น้ำปลาครับวันนี้ราดซีฟู้ดแซ่บสดเลยครับกุ้งสดนะครับแช่น้ำปลาครับวันนี้ นี่ครับจิ้มซีฟู้ด ถ้วยใหญ่ครับแต่นี้ผมราดไปแล้วบางส่วนนะครับกินกับมะระครับแล้วก็มีแตงกวาครับ นะครับใครได้เข้ามารับชมนะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์หนึ่งด้วยนะครับกด Subscribe นะครับ Subscribe ฮะ FC ทั้งหลายมากินกุ้งแช่น้ำปลานะครับ กินน้ำกันด้วยครับแซ่บๆมา เริ่มตัวแรกก่อนเลยครับนี่ เห็นไหมครับกุ้งแช่น้ำปลานี่ผมเอาน้ำจิ้มราดไปแล้วนะครับนี่ครับ นี่ฮะไม่สะใจจิ้มเข้าไปอีกครับ เริ่มคำแรกแหกมันกันครับ แซ่บจวดเลยพี่น้อง กุ้งหวานมากครับสดสด โอ้ยกับน้ำจิ้มของเราเข้ากันครับมันมะระ มีกระเทียมด้วยครับ กุ้งสดๆนะครับ อุ้ย แซ่บพี่น้องพี่น้องแซ่บ มะระมันมาก ใครที่ทานกุ้งดิบไม่เป็นก็ขอโทษขออภัยด้วยครับ แซ่บครับแซ่บ เยิ้มๆนะครับซีฟู้ดเรา ไม่จัดเมนูกุ้งสดนี้มานานแล้วครับ หวานมากครับกุ้ง โอ้ย เยิ้มๆเลยนี่ จิ้ม เทียมครับ ใครที่ชอบเมนูนี้ก็ลองไปซื้อมาจัดดูนะครับ กุ้งแช่น้ำปลาด้วยครับ แซ่บๆซีฟู้ด ผมชอบมากเลยกุ้งสด ราดจิ้มเข้าไปอีกครับ เยิ้มๆ แซ่บๆพี่น้อง ดูไซส์ครับ พอดีครับ ไม่ต้องใหญ่มากเล็กมาก ไซส์พอดีคำ โตละคำเขาว่า ละลายในปากเลยอ่ะ คำสุดท้ายแล้วครับ ตัวสุดท้ายแล้วพี่น้อง อร่อยมาก ก็หมดไปที่เรียบร้อยแล้วครับ กับกุ้งแช่น้ำปลาวันนี้ก็แซ่บๆคือเก่าครับพี่น้อง เอาเมนูแซ่บๆมาฝากคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้ครับ ก็ถ้าชอบเมนูนี้ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้มิสเตอร์หนึ่งด้วยนะครับ คลิปหน้าผมจะมารีวิวอีหยังแซ่บๆอีกก็กดสั่นกระดิ่งไว้นำเลยเด้อครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ